สำหรับลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร หรือร้านค้าที่ต้องการชั่งสินค้าในพื้นที่ที่มีความเปียกชื้น ต้องมีการล้างด้วยน้ำ อาจจะเคยประสบปัญหาเครื่องชั่งใช้งานไม่ได้เนื่องจากเปียกน้ำ ทำให้ต้องเสียเวลาในการส่งซ่อม หรือต้องเสียเงินซื้อเครื่องใหม่ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเรามีเครื่องชั่งที่สามารถช่วยลดปัญหาในจุดนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ สวัสดีครับ ผมต้า อภินันท์จันทา บริษัทสยามเครื่องชั่งและวิศวกรรมจำกัด วันนี้ผมขอนำเสนอ เครื่องชั่ง Azano รุ่น SHARK ซึ่งเป็นเครื่องชั่งที่มีมาตรฐานกันน้ำในระดับ ไอ พี หกสิบแปด โดยมีพิกัดให้ลูกค้าเลือกตามการใช้งานดังนี้ครับ พิกัด หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ค่าละเอียด ศูนย์จุดสอง กรัม พิกัด สามพัน กรัม ค่าละเอียด ศูนย์จุดห้า กรัม พิกัด เจ็ดพันห้าร้อย กรัม ค่าละเอียด หนึ่ง กรัม พิกัด สิบห้า กิโลกรัม ค่าละเอียด สอง กรัม และพิกัด สามสิบ กิโลกรัม ค่าละเอียด ห้า กรัม เครื่องชั่ง Azano รุ่น SHARK จะมาพร้อมกับคุณสมบัติต่างๆ ดังนี้ครับ หน้าจอแสดงผล LED ตัวเลขสีแดง หก หลัก ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จานชั่งน้ำหนักทำจากสแตนเลส สามศูนย์สี่ ขนาด สองร้อยสามสิบ คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ตัวเครื่องชั่งทำจากพลาสติก เอ บี เอส มีความแข็งแรงทนทาน ตัวบอร์ดซีลซิลิโคนกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานกันฝุ่นและน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด กำลังไฟที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟได้ขนาด หก โวลต์ ห้าจุดสอง แอมป์ ปุ่มกดด้านหน้าเป็นแบบสวิตช์ มีความแข็งแรงทนทาน สามารถใช้งานได้ภายใต้อุณหภูมิ ลบสิบ ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ระยะเวลาในการใช้งานเปิดต่อเนื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง และมีระบบพักหน้าจออัตโนมัติเมื่อไม่ได้ใช้งาน ผ่านการตรวจรับรองจากสำนักงานกลางชั่งตวงวัดกระทรวงพาณิชย์ หากคุณสนใจสินค้า สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสยามเครื่องชั่งและวิศวกรรมจำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ แปด ห้า ศูนย์ ถึง สี่ ต่อ หนึ่งหนึ่งสี่ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามสเกล ดอท คอม ไลน์ ไอ ดี แอท สยามสเกล ฮอตไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง หรือจะติดต่อไปยังสาขาใกล้เคียงที่พร้อมให้บริการถึง สิบสอง สาขาทั่วประเทศก็ได้เช่นกัน ด้วยบริการที่รวดเร็ว มีคุณภาพ และพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านด้วยใจ สวัสดีครับ